คิดอยู่ทุกวัน
เฮ้ยสัตว์ตึกข้างๆกูก็มี
คิดอยู่ทุกคืน
เหี้ยแล้ว
นึกจะสักวันเธอ
โอ้ ย ไอ้เป็ดกูจะตายแล้วเพื่อน
ฉันคงจะลืม
มันอยู่บันไดมันเจ็บมาก
แล้ว
ใช่แต่กูจะตายแล้วถ้ามึงไม่ช่วยกูอะ
เห็นแล้วเพื่อน
เออเหี้ยแม่งยิงกูสะดุ้งเลยสัตว์กูไม่ได้ตั้งเป้าสวนมึงด้วยหนีก่อน ไม่ได้แล้ว
มึงไม่บอกกูว่ามันอยู่บันได
ชั้นหนึ่งแหละ เจ้ากู
แต่จะขึ้นด้วยนะครับเฮ้ยนั่นคน
บ๊ายบายแท้ไหนพี่ชายด้วยขอบคุณครับ อันหนึ่งนะเพื่อน
ตัก เมียอาด้วย
ครับพี่ชายได้เลยดีฮิสเตอร์พี่กินอยู่เปล่าอยู่ครับพี่กินพักอยู่นะ นั่งนะเจ้าอะไรให้กูนะกินบอก
เอาอะไรมึงมาฆ่ามันก่อนดิ
อ๋อ โคเรียนพี่
เฮ้ยเมื่อกี้
ไม่อยู่แล้ว
ใครยิงอ่ะ
เนี่ยบอดมั้งข้างๆกูอะ
ไหนอะ
ทีพีอะในตึกที่มึงฟาร์มนั่นแหละ
เออไม่เห็นอะแต่ตรงนี้เคลียร์ละ พี่ว่านะ
อ้าวบอดยิงโก
เฮ้ยกูยิงไงกูยิงไงกูยิงไง เฮ้ยนิ่งเหมือนกันนะ โอ้มันแตกเลยว่ะเพื่อนหัวบอด
สังหารมันสิ พี่บอกเล่นถึงตอนไหนครับเล่นเรื่อยๆแหละครับสักพักนึงอ่ะดึกๆก็ลง อ่ะเฮ้ยวงเรา แต่สะพานกว่า
ดักสะพานดิ
อะไรรอดักเรือ
ดักเรืออะไรมึงมาดูบนหัวกูดินั่นไงวิ่งมาแล้ว
ขอบคุณนะครับไว้เล่น DPI 800ครับ แข่งเวลาเดิมใช่ครับ
บัต
บอดใช่ไหม เฮ้ย
เดี๋ยวละ มึงไม่รู้จักเป็ดโคตรจิกซะแล้ว ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว
เอ้า
เอ้า ไม่ยิงสวนกูเลยวิ่งให้กูยิง ให้ไป2 เม็ดร้องจากเลย เฮ้ยมันขึ้นรถแล้วบอ
ไปช่วยมึงก็ได้
ตัวเดียวเฮ้ย เอาไอ้เหี้ยมีคนวิ่งมาเอารถตรงนี้ โอ้โหจะน็อกแรกเม็ดเดียว เฮ้ยมันเล็งกูอยู่
ตัวน้องผมได้ขอบคุณ น้องร้อยดวงด้วยครับขอบคุณครับพี่อาทิตย์ครับ
น็อกแล้วตัวหนึ่งอยู่หน้ากูเลยตัวหนึ่ง ทิมกูตัวหนึ่งชี้กูละ
กูได้ยินแต่เสียงรถอะ
ไปเลยเงียบเงียบเงียบ ไปชุบมั้งไปชุบตรงดาเซียแดงอะ
โอเค
นัดเดียวบ่
สวัสดีครับพี่เสสวัสดีครับอ้นอารมาจ้าสวัสดีโกแก้วสวัสดีครับ
กูกี เมื่อกี้มีคนยิงอยู่หน้าพี่แถวนี้ในมิลีเนี่ยไม่รู้อยู่โซนไหนนะ เฮ้ยแล้วโดดอยู่ บอทมั้ง บอทกระโดดด้วยเหรอวะ
ไม่ชัวร์ว่ะ
น่าจะหมดแล้วมั้ง
เอติตาติโตติโต
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีครับนอนแล้วพี่ฝันดีครับเอ้ยฝันดีครับ sorry นะนี่มาช้าหน่อยอันนี้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับแว็กจนด่วนเฮ้ยเมื่อกี้มันก็ยิงปกตินะ มันไม่ได้เวอร์มากนะ เฮ้ยเสียงมันหน้าสะพานปะเนี่ยเมื่อกี้เฮ้ยหลังโบ บอท เอ้าเหี้ยอะไรวะ
ทำไมมึงชิวเลยวะ
<laughs>
ทำไมมึงก็จะบอดวะ
ทำไมบอทมันจุกกูอย่างนั้นวะ
มันกระตุกแหละ
เมื่อกี้หน้าสะพานมีคนยิงอ่ะเพื่อน
พี่โฟกนั่งเล่นอยู่ครับสวัสดีครับพี่ละพงษ์แล้วกูเอารถกูไปไว้ไหนแล้ววะ
ก็ต้องกูแหละ
อ๋อเออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แต่กูรอ airdrop อยู่อะมึงไปสังหารมันไปเดี๋ยวกูรอเก็บ airdrop ก่อน
ไม่ใช่หน้าสะพานด้วยว่ะออกซ้ายๆหน่อย
ริมเลเปล่า
เหมือนจะริมเลนะ
กูอยู่แถวนี้นะมึงซัดเลย หาซัดของมึงเลย
ได้เสียงระเบิดละ
เออมึงหาซัดของมึงเลยเดี๋ยวกูอยู่แถวนี้ละ
เจอแล้ว มันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่มาร์คหนึ่ง มันไปตกปลานี่หว่าสโมกลึบเลยเฮ้ยเห็นแล้วตัวหนึ่ง
กูรอ airdrop ก่อน
ตรงนี้เสือกเป็นต้นไม้อีกกูเลยเชื่อ
ถ้าไม่ใช่ airdrop กู
สองตัววิ่งไปชาร์จอยู่
เวรกรรมจริง airdrop หาย
เฮ้ยมันเห็นกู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 
นะไปย้อนที่หลัง ก็ดีเลย
บอกมันจะเอากูแล้ว
เออมาแล้วเพื่อนก็ได้ก็ได้ก็ได้ไปนอนก็ได้ สวัสดีครับ ริมเลใช่ไหม
โอ้ไม่ตายเออ
เวรละ
โอ้ย อยู่มั้งมึงชนบ้านมึงชนบ้านได้
บ้านมีปะวะเนี่ย ไม่มีใช่ปะล่ะ
ไม่มี
เออกูชนมาละ
บ้านกูดิบ้านมาร์กหนึ่งดิ เอ้า
อ้าว ทำไมอ่ะ
ตายไงงงอะไรอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงยิงกูเหรอตรงนี้อีก2ตัวมาร์กหนึ่งกว่าตรงเนี้ย ผมไปปั่นแรงแล้วครับเจอกันครับพี่เจอกันครับน้องบอล อุ้ยพี่ข้าวขอบคุณมากครับ กิฟต์อัพสกายให้พี่ดาร่าเฮ้ยสุดยอดขอบคุณมากครับ
ปักหนึ่งใช่ปะ
ใช่2ตัวขอบคุณมากๆนะครับพี่ข้าว
ในโซครับ ได้เลยเพียว ถ้าใครเจาะยางกูวะ
ก็มันไงงงเลย
เจาะจากทางมึงด้วยดิประเด็นอะ
สวัสดีครับพี่เบิ้ม
ไงเจอละ อ้าวคุยก็มาดิ ก็มาดิบุรพามึงอะ
พรุ่งนี้สู้ๆครับน้องช้างเอ้ยขอบคุณมากครับพี่บอลพี่สวัสดีนะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณพี่บอลด้วยนะพี่500 บิตขอบคุณมากครับจะพยายามพี่
ไปฝั่งนู้นมานอนยิงกู
ไม่เอาปืนอะไรดีนอนยิงหมูน่ะ
ไอ้เหี้ยปืนใหม่อ่ะ
หรอ
บุรพา บุรพารับไม่ได้
นอนก่อนละครับเก็บแรงดูแข่งพรุ่งนี้โอเคครับ อะไรอย่าโบ เออนั่นแหละโบตัวไปไป มัน ไปเพื่อน ดี นิดเดียวเพื่อน โอเค
จูก็อะไรของมึงวะเฮ้ย ไม่เอาด้วยนะ
ไปทำงานต่อแล้วโอเคครับพี่บอล มันโมโหแล้วโบ ขอบคุณมากพี่
User joined your channel.
อีกทุกคนด้วยครับเฮ้ยใครเข้ามาวะ อ๋อ ให้ขอบคุณ10 บิตได้จากน้องยิงโจ้ด้วยนะ thank you มาก
เอาดิ เอาดิกูตายวงเลยอ่ะเอ้า
เฮ้ย
อ๋อมันโดนยิงอยู่
โอ้โหดังตั้มเลยเมื่อกี้หน้าสะดุ้งเลยเมื่อกี้
กูก็จะสะดุ้งแล้วเนี่ย
ก็วิ่งไม่ดีมันเจ็บอยู่
กูปั๊มยาก่อนเลยกูดูเลือดกูสิ
ตายแล้วมั้งน่ะเออตายแล้วน่ะ ต้าปรับเสียงในเกมกับ Windows เท่าไหร่ครับเสียงในเกมเหรอเสียงในเกมเต็มครับ Windows ก็น่าจะเต็มนะไม่แน่ใจ ไม่ก็ Windows มัน80 70น่าจะ70 80นั่นแหละไม่น่าเกินนี้ไม่น่าจะเต็มนะ งั้นหูแตก ได้เลยครับคนไปโชคโอ้โห45แต้มเลย40แต้มให้ได้ครับเพียงพอแล้วผมว่า
อุ้ยฉบใครอ่ะฉบหมา
ใช่ใช้สับกว่า
ฉบหมา หัวไดโนเสาร์จะมีอยู่สักกี่คนวะ ไหนวะ
ไอคามาเก็บของว่ะ
เฮ้ยกูเห็นแต่รถอ่ะกูไม่เห็นคนอ่ะ เห็นคนป่ะ
ไม่เห็นเพราะกูไม่ได้ดู
ปาก
วันนี้มาดึกแท้เหล่าเฮ้ยขอบคุณมากครับ10 บิตด้วยนะครับน่าคิดมากครับต้องได้เซ่มือกำลังขึ้นไม่
ทีหนึ่งเว้ย หนึ่ง สุดยอด
45แต้มอ่ะมันเยอะมากเลยนะ40แต้มอ่ะเอาให้ได้35ถึง40แต้มก็เพียงพอแล้วสำหรับพี่อ่ะ มันคือแต้มแชมป์เลยนะ35ถึง40แต้มอ่ะ
ก็รถที่กูได้ยินก็ถูกแล้วเนี่ย มาดิกูวัดสุด เหงาเหงาอยากโดนเหล่ากระบาลว่ะพี่อ่ะ
อ๋อ10 แต้มเลยยูจีสวัสดีครับ มีทุกคนด้วยนะฮะ เฮ้ย
ทำตัวเป็นบอทไป
นี่ไง <laughs> ล่วงกันได้แต่ทำบัตรอะ สู้ๆครับเอ้ยขอบคุณมากครับคุณฟลอนต์คอนเชสนะฮะ7 เดือนแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการทักทายด้วยนะครับ thank you thank you เออ น่าสุน
สัตว์
<laughs> ขอบคุณมากครับ